ดอลลี่มา แรงๆครับไปเลยครับไปเลยครับไปงี้นะครับ นี่นะครับ โอเคโอเคเริ่ม
ไอ้นี่เหมือนกูเป็นสัตว์ประหลาดยังไงไม่รู้อะ
อะไรครับ
อันนี้ กระเจียวฮะ กระเจียว
นี่เอามาทั้งคู่ที่เขาบอกว่าเป็นนายทุนจะมาสร้าง
แล้วตกลงที่ผมให้ทุนคุณมาแล้วก็มาหาคัดเด็กนักแสดง
ถูกต้องฮะนี่คือพี่ปื๊ดคุณปื๊ดฮะ
อ๋อคุณปื๊ดครับ
คุณปื๊ดธนิตฮะ
ครับผมแล้วนี่
ที่ทำเรื่องขุนแผน
ครับ
อ๋อคนนี้เหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนขุนช้างแล้วครับ
ครับ
แล้วพงพระเอก
นี่ครับสวัสดีเจ้าสวัสดีครับพระเอก
สวัสดีครับพระเอก
ใครครับเนี่ย
พระเอกครับแทน คุณไกลอะไรนะ
วินัย
ไกรบุตรนะฮะอันนี้วินัยฮะไกลสติแล้วครับ
โอ้ย มีสะดุ้งได้ด้วย เฮ้ยท่าทางจะไปรอดไหมพระเอกคนนี้
สะดุ้งได้นี่ครับ
ให้เขาสะดุ้งใหม่สิครับ
อ้าวไหนสะดุ้งสิ เป็นไงครับพอได้ไหมครับพอได้ไหม
ได้ครับลองทำหน้าพระเอกสิครับ
พระเอกทำหน้าไงพระเอก มาหล่อเลย เป็นไง
ทำหน้าแบบโกรธโกรธที่มีใครมาชิงนางเอกที่แบบโกรธฮะ
โกรธแบบโกรธโมโห โกรธ
เฮ้ยไหม
เป็นไงครับ
เมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นฮะ
นี่พยายามอย่าซักซะให้ตันไอเวน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
เขาบอกใครกันวะ
น่าจะฟังออกเลย
โอ้โหใกล้เคียงแล้วมึงอะ ฟังใกล้เคียงแล้ว ถ้ามึงแปลได้มึงใกล้เคียงแล้ว
คุณเชนกับเสี่ยเจียงอย่าไอ้นั่นกันนะ
งั้นเดี๋ยวถ้าลองเป็นอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจตัวนักแสดงผมขอ cast ได้ไหมฮะ casting
ได้
ถ้างั้นเดี๋ยว
อันนี้ตกลงพระเอกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมขอเงินคืนสักครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อ เพราะว่าผมเข้าใจคุณเตรียมเงินมาเนี่ยให้นางเอกครึ่งพระเอกครึ่งหนึ่ง
ครับผม
มีพระเอกด้วยเหรอมีนางเอกด้วยเหรอ
มีครับ
นางเอกไหม
ลูกเกดรู้จักไหมครับ
แม่ท่านี้โอ้ย
นี่เอาลูกเกดมาเล่น
ซันย่ารู้จักไหม
โอ้โหย สองคนนี้ขายเลยเนี่ย
โอ้ยค่าตัวเป็นล้าน
พลอยรู้จักไหมเชอร์มาน
พลอยโอ้โหย
โอ้หน้าอกใหญ่
รู้จักหรือเปล่าสามคนเนี้ย
รู้จักครับ
วันหลังชี้ให้ดูหน่อยนะหนังสือผมไม่เคยเห็น
พี่ปื้นกวนตีนนี่นะ
นางเอกผมนะครับ ผิวเหลืองแบบพม่าลูกครึ่ง ถ้าคุณเห็นแล้วเท่าไหร่คุณก็ต้องสู้นะ
ต้องจ้าง
ผมขอให้น่ารักพอแล้วเอาแค่น่ารักเหมือนน้องพลอยเชอร์มานพอ
แล้วแต่เสียเจียง
แต่ขอโทษนะครับเป็นดาราต่างประเทศนะฮะ
แต่พระเอกนี่ผมขอเงินคืนครึ่งหนึ่งนะครับ
เอาไปให้นางเอก
มึงอย่าเพิ่งมั่นใจมึงเห็นนางเอกมึงอาจจะเอากลับหมดก็ได้
ไม่นางเอกของผมสวยงามแต่พูดไทยไม่ได้ผมต้องจ้างลูกครึ่งมาแสดง
โอเคครับดีมาก
พูดไทยไม่ชัด
ขอดูเลยฮะ
นี่ด้วย ฝากเนื้อฝากตัวเขาหน่อยฝากเนื้อฝากตัว
นี่มันลูกครึ่งหรือครึ่งลูก
เดี๋ยว ฝากบอกนางเอกคุณด้วยฮะ หนังท้องหรือหนังกระติกฮะเนี่ย
เงินทุกบาททุกตังถือว่าผมทำบุญให้พวกคุณแล้ว
หนูอยากได้
ผมกลับก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เสียเจียง มึงมาปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเลยชิบหาย
เอ๊ะ
เดี๋ยวว่ากัดคอกูนะ
ไม่ได้หนังผีทำไมนี่ทำไมนี่ทำไมนี่นี่ทำไมนี่
อันนี้นางเอกเลยฮะ
การแสดงอัดแหมคุณสมัยนี้ไอ้มันมีอะไรคอมพิวเตอร์
อ๋อกราฟิก
เขาลบอะไรต่ออะไรบางส่วนได้
โอ้
โอ้ยให้10
อันนี้เขา
งั้น
คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีทางลบ
นี่เขาโครงหน้าเขาดีครับ
ผมขอ ดู
ดูตัวอย่างไหม
ตัวอย่างสักฉากหนึ่งนะฮะได้ไหมเพราะว่า
แสดง
เมื่อก่อนนี้สวยมาก
เมื่อก่อนเหรอ
โดนสั บเบลอแช่งเลยเป็นอย่างนี้เลย
พ่อคะยังไม่ติดน้ำร้อนของเครื่องอ่ะ
แน่แน่
น้าจะพ่อน้าอีก
จ้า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 ลูกฉันเอง วันนั้นแขกมาบ้านเต็มเลย
เริ่ม เป็นไง
ใช่
เราก็โดนปูเสือให้แขกนั่งอีเวนไปนั่งก่อนเพื่อนเลย
แล้วไง
นั่งหัวออก
แล้วไงอ่ะ
ไอ้เราก็อายเพื่อนก็บอกให้ลุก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 เอาเสือปูใหม่อีนี่กระโดดมาถามพ่อพ่อแล้วหนูต้องลุกด้วยไหม มึงอะตัวสำคัญ
เดี๋ยว
อะไรพ่ออ่ะ
อะไรของคุณ
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว
เผลอแป๊บเดียว
คุณเสียเจียงครับผมไปแล้ว
เผลอแป๊บเดียวเสียเชนเป็นงี้แล้ว
มันจูนเข้าคืนมันแล้ว
นี่พระเอกนี่คุณยืนร้องเพลงตรงนี้นะเพลงแม่จ๋าจะเดินทางกลับว่าโอ้ตาย
เฮ้ย เพลงไม่สบายด้วย ว่าเพลงมาตายเวทีนี้แล้วมั้ง
ก็มึงไปจูบมันได้ไงดีไม่คัน
เอ๊ะนางเอกผมขอโป๊กว่านี้อีกนิดได้ไหมฮะ
เดี๋ยวอะไรนะฮะ อะไรนะครับ
ผมให้นางเอกโป๊กว่านี้ได้ไหมครับ
โอ้ไอชิบหายแค่นี้ก็สยองพอแล้ว
โป๊หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่พระเอกร้องเพลง
หนังตา
ว่า อาจารย์เหนือเนี่ยตอนตายคงจะทรมานมาก เชื่อกูเชื่อกูดิอาจารย์เหนือ
เออถูกแล้วมันถูก
มึงทำบาปไปเยอะมึงต้องเจอพวกนี้แหละ
ยังไงท รมาน มึงก็จะติดกูนักสิ เดี๋ยวเขาก็รู้หมด
อ่ะ
นี่
ครับ
อะไร
เดี๋ยวมึงอย่าแต่งเลยเอาอย่างนี้เถอะ เชื่อกูเถอะ
รู้มันถูก
อย่าว่าแต่คัฟเวอร์มาร์กเลยเพี้ยก็เอาไม่อยู่หรอกอย่างเงี้ย
เสียเจียงสนใจ
ช่วงหนังแก้มเขาเนี่ยเหมือนพวกสังคังกำลังลอก
ดีนะที่ฟังไทยไม่รู้
อ๋อไม่รู้เรื่อง แต่ผมขอให้โป๊กว่านี้อีกนิดสักนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียว
ได้
เอาให้เห็นสายสไนครับโอเคครับถูกต้องครับโอเคฮะ
เอาลงแค่ไหนก็ได้ฮะนี่
โอเคครับสักนิดนึง
นี่ แต่
หรือจะเอาแบบใส่สายเดี่ยวโชว์หน้าอกยกปีกขี่ขาคว้าเหรียญทอง
พอแล้วค่ะ
ไอ้นี่บอกพอแล้วค่ะ
อ่ะตกลงเดี๋ยวคุณ
นี่ เองให้เขาโป้ใหม่เนี่ยเขาแสดงเป็นแม่
อ้าว ให้เขาเป็นนางเอกสิ
แม่ตอนเป็นนางเอกเป็นแม่
อ๋อนี่ก็เป็นพระเอกตอนเป็นพ่อ
นี่
ขอ
แล้วกล้องกั้งอะไรดอลลลี่อะไรเตรียมพร้อมยัง
เดี๋ยวมา
เอากล้องด้วยเหรอ
เ
ต้องเตรียมให้พร้อมครับ
เอาโจได้ไหมจะได้ครบนูโว
อากล้องมา โอ้โห
เดี๋ยวขอเวลาต่อยกับไอสัตว์ที่พักก่อน
ใจเย็นเฮ้ยต้นอ้าวแล้วตากล้องอ่ะ
ผมไม่มีตากล้องฮะ
มีแต่ช้างอ่ะ
คุณเชนอยู่วงการหนังมานานช่วยถ่ายกล้องให้หน่อยฮะ
อะไรฮะ ถ่ายกล้องเลยครับ
เป็น ไม่ใช่ถ่ายคือเป็นตากล้องถ่าย
อ๋อมันไม่ยากหรอก
ไม่ใช่ครับ
แม่
ทางไหนฮะ
ไหนทางนี้ไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
เอ๊ะคุณปืนเนี่ย
นี่นะ
มัน
เดี๋ยวเวลาพระเอกเฮ้ยนางเอกพานางเอกไว้งี้ก่อนนะพระเอกยืนร้องเพลงแม่
กูเกลียดถุงเท้านางเอกมาก
อะไรนะ
เพลง
ไม่เกี่ยวหนูอ่ะ
ได้ฟังเพลงแม่นะพอร้องเสร็จพระเอกจะเดินทางไปหาแม่ มาเดินมาถึงมาเจอเห็นแม่เป็นลม
เก่งนะเนี่ยคุยรู้เรื่องเนี่ยเก่งมากเลย
เป็นลม
อะไรมัน
เป็นลมเดินมากับเพื่อน
เลย
เห็นกันชาตินี้แล้ว
แล้วเข้าไปกอดแม่เข้าใจไหม
สาธุเห็นกันชาตินี้
มองคุณเป็นกล้องนะ
ครับ
มัน
คุณอยู่นี้เสร็จปั๊บเนี่ยพอเขายืนร้องเนี่ยคุณต้อง
ครับ
dolly มานี่นะครับ
ครับครับ
dolly นะครับเอาราง dolly มา
ครับ
ดอลลี่ไม่มีฮะ
เอางั้นเอาผ้ามา
มีแต่ดอลลาร์เลยฮะ
เสียเชนนะฮะ
อีกไม่นานแล้วไอ้ปูคงเป็นสภาพนี้แหละ เชื่อกูเถอะ
คุณยืนบนนี้ฮะยืนบนนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
พี่เผลอไปต่างจังหวัดช่วยอาจารย์เด๋อได้เนี่ย
อะไรนะ
ไปต่างจังหวัดเผื่อช่วยเขาได้เนี่ย
ช่วยได้อาจารย์เหนือ
อย่างนี้นะฮะ
ถือว่าไม่ค่อยออกจากห้อง
ชอบ
ฮะ
อาจารย์เหนือชอบของแปลกอยู่แล้ว อาจารย์เหนือรู้ป่ะอิสารนีล่อมาแล้วนะ
พูดไปเล่นไหม
ตอนแรกตามันดี
เอาสตาร์กลับ
แป๊บเดียวตา งั้นเสียเจียงช่วยลาก dolly หน่อยครับ
อ๋อนะ
พ่อเดี๋ยวเราเพลงนี้พ่อ
ไหนเราซ้อมลากก่อนครับลาก
ไม่อยากจะ
ค่อยๆฮะช้าๆลากไปครับลากไปครับ ต้องหันมานี้ฮะดาราอยู่ตรงนี้นะลากไปครับ ต้องไปสุดนู่นนะครับ
การแต่งตัวพวกกูไม่น่ามาทำขนาดนี้
ก็ไม่มีตากล้องไม่มีอ่ะไปตรงนู้น
เอ๊ะพี่ปื๊ดนี่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเหรอครับพี่ปื๊ด
นัดกันว่ามันเอาราง dolly มา
ขอยาวๆหน่อยขอยาวๆหน่อยครับ
นัดกันว่าเอาราง dolly มามันป่านนี้ยังไม่มาก็ต้องอาศัยเพราะอยู่วงการภาพยนตร์นี่
เห็นกันชาตินี้แล้วเด้อเชื่อกู
นี่กูจะเอามึงมาบ่นกูไหมเนี่ยฮะ เอายาวนี่นะฮะ
เอายาวๆหน่อย
แล้วเสียเจียง เอาไหนลองนะคุณเจนนะคุณเจนลองอีกทีครับ
ครับ
นะครับ สมมติเขาร้องเพลงแม่
ไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่กี่ม้วนกี่ม้วนก็รีไวตัวเนี้ย
เสียเจียง ก็อย่าก้มมองเห็น มันเคยใส่ที่ไหนแล้วเกงยีน
เสียเจียงได้ไหมอำกันอย่างนี้
ยืน
ไอ้ที่ไม่ใส่เข็มขัดอะกลัวเขาไม่เห็นป้าย
ดอลลี่ดอลลี่
มึงเคยมีใส่อย่างกูไหมล่ะ อะไรอ่ะ เนี่ย เคยมีใส่อย่างกูไหมเนี่ย ล่าสุด701
แล้วหัวขมำเลย
ดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่
เดี๋ยวเตะปากหัวปูเดี๋ยวก่อน
แสดงทางนี้ตัวแสดง
แล้วถ้าเกิดหัวขมำลงไปแล้วจมูกหายไปทำไง
เอา
อะไรนี่ยังไม่เข้ามามันก็หายอยู่แล้ว ไหนเรื่องนะเสียเจียง
ครับผม
นี่ครับ
ค่อยๆทีหลังยามเรื่องกางเกงนะเสียเจียง
อือฮึ
ยืนบนผ้าครับขานั้น
เขาซื้อ ให้มันเกิดใช่ไหม
อะไรฮะ
ซื้อให้มันเกิดใช่ไหม
อันนี้701ฮะ
ขานี้ยืนบนผ้าครับ
เฮ้ยรีไวรุ่นใหม่เหรอ
มึงจะดูไหมเนี่ย010
เอ๊ะ เสียสองเสียเปิดกระเจียวดูกันเลยไหม
ครับ
ไหนลองลากครับลากเอาดอลลี่มา
ค่อยๆนะเดี๋ยวกลัวมันขาด ว่ามีตัวเดียว
นี่ถ้ามันแท้จริงมันคงไม่ขาดหรอก
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมนะครับ
ไหนลองดูก่อนครับ ดอลลี่มา แรงๆครับลากไปเลยครับไปเลยครับไปนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคโอเคเริ่ม
ไอ้นี่
เหมือนกูเป็นสัตว์ประหลาดยังไงไม่รู้อ่ะ
ดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่ กล้องอยู่นะพอดนตรีมาปั๊บพอเนื้อเพลงขึ้นปั๊บคุณดอลลี่มาเลยนะครับ
กูอยากจะรู้ใครคิดดอลลี่
ครับ
อ้าวดนตรี
เดี๋ยว คนดีๆขนาดนี้เขาจะคิดกันเหรอ
จะทำไปจะทำไหมเนี่ย
เอาทำสิเอานี่กูมาจ้างมึงเล่นนะเนี่ย
จะ เอาเสียเจียงมาเอาคุณเชนขึ้นบนผ้าครับ
อ๋อ
เวลาเนื้อเพลงมาเขาร้องมาดอลลี่ถึงก็ไปนะครับอ้าวดนตรีมา
โอเคครับ
แม่จ๋าเศร้าดีมาก
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไอ้ น้องพลอยเชอร์มานไม่ต้องเต้นได้ไหมฮะ
อ๋อ
ยังไม่ถึงบทนางเอก
อ๋อยังไม่ถึงอ๋ออยู่ที่ก่อนเก็บ
ตรงนี้เก็บไว้ก่อน
มัน
เอาตัวพระเอก
เหมือนลูกโป่งจะลอยขึ้นยังไงไม่รู้
ไม่คุณก๊อบเฉพาะหน้าไม่งั้นมันก็เข้ากล้อง
ครับครับ
ตาเห็นใช่ไหม
ตาไม่เห็นตอนนี้ยายไปตามอยู่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวยาให้ตาโบเลย
เนี่ยทีนี้กูเล่นไม่ได้ทีมึงเล่นเกงยีนกูเล่นได้เลย
อย่าใจน้อย
ถือว่าเจ้าหัน
กูเล่นแม่งแล้วกูกลับ
เฮ้ยโด
เดี๋ยวกลับไฟตาแล้ว
เสียเชนอ้าวดนตรี เอาเนื้อเพลงขึ้นก่อนนะครับ
เดี๋ยว
อะไรฮะ
ลักษณะเบิกไปเยอะนะมาแต่เช้าเลยมึง
เอ๊ะเสียเจงทำไมพูดอย่างนั้นนะ เสียเจงอย่าพูดแทงใจดำสิ ที่เสียเจงเบิกไปล่วงหน้าผมก่อนไม่ว่าสักคำเลย
อ๋อแสดงว่าแอบเบิกกันไปแล้วสินะ
บอกมาเหรอ
บอกมันเลยบอกมันเลย
เดี๋ยวขอหันทางนี้ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้เห็นป้ายชัดๆ
ได้ครับ งั้นเชิญเลยครับ พร้อม action แม่ ดาราอยู่นี่
เฮ้
กล้องไปส่งอะไรนู่นน่ะนี่ดาราอยู่นี่
จะตบทำไมเนี่ยป้ายมึงเนี่ย
อ้าวกูก็มีเทคนิคการถ่ายของกูนี่
โอ้
ดาราอยู่ทางนี้ครับไปพร้อม
ครับครับ
ยืนบนผ้าครับยืนบนผ้าครับ ดีมากทางนี้ฮะพระเอกอยู่นี่นี่นี่ครับ เศร้าเศร้า เศร้าครับ แม่
แม่จ๋า
ดีมาก
ว่าผมไปไหน
คัดคัด
บ้าน
ทำไมมึงส่งขี้หูพระเอก
เออข้าวหู
อ่ะกินน้ำพักกินน้ำก่อนอ่ะ
กินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อนครับ
เอ๊ะผู้กำกับครับ
ฮะ
ผมว่าเขาร้องผิดนะฮะ
ยังไงครับ
เพลงอะไรแม่จ๋าผมไปไหน
อ๋อแม่เขาตอนไปเนี่ยไปผมดีๆไปบวชชีครับกลับมาหัวโล้นแล้วเอ้าแม่จ๋าผมไปไหน
ไอ้ที่เขาว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาว่าผมบนหัวนี่
พี่ปื๊ด
ผมหัวแม่แล้วครับ
ขออภัยมณีศรีสมุทรสุสาคร
พี่ปื๊ดครับ
ฮะ
จุดกล้องจะลอกฮะ
คุณเอาทีนี้ต้องอยู่เนี้ยกล้องอยู่นี้ก่อนเอาแม่มาเป็นลมตรงนี้แม่เป็นลม
ดอลลี่ต้องใช้ไหมฮะ
ดอลลี่มันตรงนั้นยังไม่ต้องใช้อยู่นั้นก่อนครับแม่เป็นลมเพราะตามหาลูก อ้าวลูกเดินมา เดินมา
ดูที่เป็นลมสภาพมันยังจะสวยอีก
อันนี้อยู่นี่
เอ๊ะ ผู้กำกับครับ
ฮะ
เขาลายเหลือเกินนี่เอดแดกหรือเปล่าเนี่ย
ดาราผมนี่พอเข้ามานี่นะพอมาถึงนี่บอกแม่ เสร็จแล้วจับแม่นี่กล้องขึ้นเคนนะขึ้นเคน
อะไรนะ
เคน
เคนเหรอนู่นไงเอาตัวนี้มาสิ
โอ้ยยกไม่ไหวเอาคุณเสียเจียง
ครับผม
นั่ง
ผมไม่เมื่อยครับ
ไม่เคนเนี่ย
โอ้นั่ง
คุณเชนกี่คอครับกี่คอ
ได้ครับ
ขึ้น เคนนะ เวลาผมบอกว่าเอาเคนไปค่อยๆ
อันนี้ใจกูเป็นส้นตีนเลยเนี่ย
เป็นขาเคนนะ
ว่า เสียเจียงฮะ
ครับผมมึงไม่น่าเรียกกูเสียแล้วล่ะ ลักษณะนี้เนี่ยมึงจะให้กูเป็นเคนไม่น่าเรียกกูเสียหรอก
คุณ เป็นเคนหน่อยพอบอกเคนมาคุณค่อยๆขึ้นกล้อง
ครับผม
อย่างเงี้ยนะเพราะต้องการมุมสูงนะ
ครับ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
มันก็ทำไมอ่ะ
เสียเจียงฮะโทษทีครับเสียเจียง
กูบอกไม่ต้องเรียกเสียแล้ว